ก็เรียกได้ว่ามาเปิดใจเลยนะครับแบบหมดเปลือกสำหรับนักแสดงสาวมากฝีมือแหม่ม วิชุดาในวัย สี่สิบสาม ปีครับก็เกี่ยวกับประเด็นที่พ่อแม่ที่เลี้ยงเธอดูมาตลอดเนี่ยไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้จริงครับเธอก็ได้เผยนะฮะบอกว่าทราบเรื่องนี้เมื่อตอนอายุ สิบเจ็ด ปีแต่เป็นการทราบความจริงเพียงครึ่งเดียวตอนไปออกรายการเกมโชว์สมัยนั้นเนี่ยก็มีพิธีกรถามก็บอกนะฮะบอกว่า ลูกตอบลูกให้ชื่นใจหน่อยว่าเป็นลูกแท้หรือเปล่าเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยกระแสว่าเราเป็นเด็กเก็บมาเลี้ยงเนี่ยเยอะมากตอนนั้นแม่ก็เลือกที่จะบอกความจริงเนี่ยเพียงแค่ครึ่งเดียวว่าเขาไม่ใช่แม่แต่บอกว่าพ่อเนี่ยเป็นพ่อแท้ๆครับ
หลังจากวันนั้นเธอก็ยังไม่ปักใจเชื่อสืบหาความจริงมาเรื่อยๆ จนมาเจอเทปบันทึกเสียงที่มีเสียงของคนชื่อตุ๊ก อัดเสียงพูดความรู้สึกถึงลูก ตนก็เลยตัดสินใจไปถามแม่ว่าคนชื่อตุ๊กคือแม่เราใช่ไหม คำตอบก็คือใช่แหม่มเปิดใจต่อว่าการที่ไม่รู้ว่าใครคือพ่อแม่ที่แท้จริงมันโหดร้ายกับเรามาก ทำให้ตัดสินใจเริ่มกินยานอนหลับตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด กินจนเมายานอนหลับ รู้อีกทีไฟจะไหม้บ้านเพราะต้มมาม่าไฟลุกเกือบเผาบ้าน เมายานอนหลับจนจะไปผูกคอตาย เรียกว่าอันตรายมากเพราะกินจนไม่รู้ตัว
จากนั้นเนี่ยเราจึงเข้าใจได้ว่าทั้งพ่อทั้งแม่ที่เลี้ยงเรามาไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้จริงโดยพ่อแม่ที่แท้จริงคือแม่เนี่ยเป็นคนไทยส่วนพ่อเป็นคนต่างชาติครับคุณแหม่มเองก็เผยอีกด้วยนะครับบอกว่าแม้ว่าตอนนี้เธอจะทราบความจริงแล้วแต่ก็ไม่เคยคิดจะทอดทิ้งพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเธอมาคุณแหม่มก็บอกต่อบอกว่าปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงออกตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงอยู่อยากเจอหน้าแต่พอตามหาก็เจอคนที่เข้ามาหลอกเธอว่าเป็นพ่อแม่ที่แท้จริงเพื่อหวังผลประโยชน์แต่ในใจยังอยากเจออยู่ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ